เขาเลิกถ่ายแล้ว อ้าวกรี๊ดส่งขึ้นมาบนเวทีหน่อยแล้วครับกรี๊ดมา วันหยุดอะเนาะแรงเหลือแหละ วันหยุด นี่ต้องบอกว่าวันนี้นะ พลัง support ของทุกคนน่ารักมากแล้ววันนี้ทุกคนนี่คือแบบ enjoy มากๆ เกมสนุกไหม ตอนพูดคุยแต่ละคนได้ trick ดีๆไปเยอะเลยเนาะวันนี้เรายังขาดอะไรไปอย่างถูกปะ เราขาดอะไรครับวันนี้ ไหนขอเสียงคนอยากฟังร้องเพลงหน่อยเร็ว
วันนี้ป๊อปปี้จะช่วยร้องด้วย
โอ้โห อย่าให้ผมร้องเพลงผมร้องไห้โชว์ได้เลยนะตอนนี้อย่าให้ผมร้องเพลงขอร้อง
ปอบล้างปอบล้าง
ปลอบแล้ว ปลอบใจผมก่อนเลยตอนนี้อ้าวตอนนี้ฮะจะบอกว่า คุณซีน้องนิวก็พร้อมแล้วแฟนๆทุกคนพร้อมหรือยัง เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอมอบเวทีนี้กับซีนุนิ
ทุกคนช่วยร้องหน่อยนะไม่ค่อยมีเสียงวันนี้
ว เย้ ได้เลย
แค่ขอ บรรยากาศตรงนี้ ก็สนใจ คืนนี้ สุดยอด มันดูเปลี่ยนไปเพราะเธอ เป็นอะไรที่ใจใครว่าจะละเมอแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไรที่มันยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลาย เพราะว่าเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเคลิ้มไป อาวนอยู่ที่ไหน ไม่เคยจะพบใคร ที่ทำให้หัวใจ ร่องรอยหลุดหายไป เหมือนเธอเลย baby ถ้าปล่อยเธอหายไป ก็คงต้องเสียใจ คนเดียวคนนี้ที่ทำให้ใจเต้นแรง The only one แค่เธอคนนี้ the only one ผู้คนเป็นล้านไม่มีใครเหมือนเธอ baby The only one แค่เธอคนนี้ที่ใจต้องการ You are super secret You are super secret นะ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  นะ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  You are super secret You are super secret เป็นอะไรที่ใจคล้ายว่าเธอละเมอแต่เธอก็คงจะไม่เข้าใจ เป็นอะไร ยังไม่เคยได้เจอแต่เธอก็ทำให้ฉันละลายเพราะเสียงเพลงหรือว่าสายตาที่มันทำให้ฉันเคลิ้มไป หรือที่ฉันรู้ I want you tonight
ก็มันมีท่าเต้นอ่ะก็ต้องเต้นสิ
เออ
เฮียไม่เห็นเต้นเลยเพลงตัวเองแต่หนูเต้นคนเดียวตลอดเลย นี่อ่ะโอ้ โอเคพอใจแล้ว
พอใจแล้ว
พอใจแล้วพอใจแล้ว ถูกต้อง มาเต้นไหมแม่
โอเค
มาเพลงต่อไปเลยดีกว่า เพลงอะไรนะ ไม่ใช่
ไอคนน่ารัก
ต่อให้ฤดูหนาวพัดผ่านมา ก็ไม่มีวันไหนเลยสักครั้งที่ใจของฉันนั้นแปรเปลี่ยนฉันคงเก็บไว้ นาฬิกาที่แขวนไว้บนเตียงฉันคงเป็นเสียงเธอ
จะนานเป็นพายุหนักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะกลัวอะไรเข้ามาพายุที่ซัดพัดเข้ามา
แต่ฉันจะรอตรงนี้ทั้งเวลา ฝากฝนกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย จากนี้และตลอดไป ให้ เธอได้รู้เอาไว้ ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปี
บอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง
พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหน ใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
สลับบ้าง
My heart is beating again for you ใครจะดีสักแค่ไหน Anyway it's you นานแค่ไหนฉันจะอยู่ข้างเธอสบตากันก็ได้พบ
อุ๊ยวันนี้ไม่มั่ว
เก่งมาก
เก่งอ่ะ
ฝากฝนกระซิบบอกไป ฝากดาราบนฟ้าที่ลอยมากมาย จากนี้และตลอดไป ให้
เรียนก็คือแฝงตัวเป็นแฟนคลับ
ฮะ อะไรอ่ะ
เลี้ยงแฝงตัวเป็นแฟนคลับ
นี่เหรอโชว์เอว <laughs> อย่าสิผู้ใหญ่เยอะครับผมก็เขินเป็นนะ
แต่ผู้ใหญ่อยากดู
แล้วแม่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อยากได้ไข่มุกบ้านจาง
เป็นโซนๆเหรอ
ในระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ แต่ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าเธอสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันอยู่ไม่มากพอ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ
ลืมเพลงนี้
ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตยังขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าและดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ตราบเท่าที่หัวใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอ เรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันอยากได้ยินพร้อมกันจังเลย